สามสิบห้าครับ สิบหกนาฬิกานะครับ พิมพ์รันเล็กซิตอารันหรือว่าสมรักคำสิงห์คนนี้ครับ ชกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับสานิตสมเนตรหรือว่าสันเพชรลูกรังสี นี่นะครับวันเดียวกันครับชกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยและตอนกลางคืนครับ สามทุ่มชกมวยไทยเป็นคู่เอกกับฉมวกเพชรช่อชมวงหรือว่าฉมวกเพชรห้าพลังคุณข่าวคอมพิวเตอร์ครับ คนที่ถอยวนอยู่นั่นแหละครับคือสมรักคำสิงห์ นี่เป็นมวยชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ สันเพชรลูกรังสีไม่ใช่ธรรมดานะครับพยายามจะเดินชนแล้วครับดูครับลีลาการหลบหลีกของสมรัก นี่เป็นมวยชิงแชมป์ประเทศไทยและเขาเป็นฝ่ายชนะคะแนน เป็นแชมป์ประเทศไทยครับ นี่ชกกันที่อาคารนิมิบุตรนะครับในสนามกีฬาแห่งชาติ และเขาต้องเดินทางต่อไปนะครับไปที่เวทีราชดำเนิน เพื่อชกมวยไทยกับฉมวกเพชรช่อชมวงเป็นคู่เอกของรายการ
ห้ายกเนี่ยครับออมแรงไว้ต่อยสยองเพชร
บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ออมแรงไว้ชกไม่เต็มฝีมือ
เดี๋ยวไปชั่วโมงเพชรไม่ออมละ
ออมแรงไว้ชกกับฉมวกเพชรตอนกลางคืน บอกว่าเจอกับฉมวกเพชรนี่หมดเป็นหมดแล้วไม่มีการออมแรงแล้ว และตกกลางคืนครับที่เวทีราชดำเนินนี่กำลังนวดตัวเพื่อเตรียมขึ้นชกกับฉมวกเพชรช่อชมวงหรือว่าฉมวกเพชรห้าพลัง นี่เพิ่งชกเสร็จหมาดๆนะครับมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยบนเวทีนะครับ ตอนกลางคืนครับเจอกับฉมวกเพชร ถอยอย่างเดียวครับแม่ดูครับฉมวกเพชรต่อยไม่โดนแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ ถอยแล้วก็ถีบถอยแล้วก็ถีบ ดูครับถีบแช่ไว้หน้าขาซะด้วยฉมวกเพชรพยายามจะชนนะครับ ชกมวยสากลสมัครเล่นมาสามยกแล้วนะครับอ้าว ฉมวกเพชรแตกด้วย สามยกที่ชกมวยสากลสมัครเล่นนัดชิงชนะเลิศมาบัดมาดครับแล้วก็กลางคืนมาชกกับฉมวกเพชรด้วย ชกแบบ ท้ายๆนี่ท่าทางจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้ หมดยกสุดท้ายครับเขาชนะคะแนนไปอย่างขาดลอยแต่ว่าตัวเองนั้นแทบเป็นลมเลยนะครับ พอหมดยกแล้วนี่ ฉมวกเพชรหิ้วไปส่งที่มุม แล้วหลังจากนั้นนี่ต้องประคองปีกกันลงเวทีไปนวดนะครับในห้องพักนักมวยดูครับ
สูดหายใจยาวๆนั่งดินั่งนั่งตรงๆนั่งตัวตรงๆอย่าอย่านอน
จะเป็นลมนะครับตอนนี้ แปดยกนะครับในเวลาห่างกันไม่ถึงสี่ชั่วโมง ยาดมยาดมนี่ต้องมาพร้อมนวดกันอุตลุดไปเลยครับ หลังจากไฟนี้แล้วพิมพ์เล็กซิตอารันก็ชกมวยสากลสมัครเล่นอย่างเป็นล่ำเป็นสัน